นมัสการ ภิกขุผู้เถระทุกรูปแล้วก็เจริญพร ญาติโยมทุกคน วันนี้ก็ คงเป็นอีกวันหนึ่งที่เรามีความ ปิติใจ สุขใจกัน ที่ได้ มีโอกาสมา แสดง ความรักและศรัทธาใน พระศาสดาของเรา ก็ ด้วยความที่พวกเราทั้งหลายได้มีความที่ มุ่งมั่น ในการที่จะ ศึกษาคำของพระองค์แล้วก็ ทำให้เกิด มีศรัทธา ต่อพระองค์ด้วยความเข้าใจในธรรมะของพระองค์ นะ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้พวกเรา ได้มารวมตัวกันในวันนี้นะเพราะความที่เรา เป็นผู้ที่ มีความรู้สึกในลักษณะของ อวัตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน คือเลื่อมใสอย่างยิ่ง ในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียว สิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ให้เรา กระทำเมื่อ มีการ ประชุมกัน นะ พระองค์ก็ให้เราทำกิจสองอย่าง ก็คือ 1. นั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้า 2. กล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าว นะ วันนี้เราก็จะมาทำสิ่งนี้กัน นะ เดี๋ยวช่วงท้ายเราจะ มานั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้านะในช่วงแรกอาตมาก็จะ กล่าวธรรม ของตถาคต นะ คุณธรรมสองอย่าง ของผู้มีทิฏฐิอันเป็นอริยะ นะ ที่พระองค์ได้ตรัสไว้ในทิฏฐิอริยา คือเขาจะมีภาละ คือมีกำลังสองอย่าง กำลังข้อที่หนึ่งก็คือ เขาจะมีกำลังที่อยากจะ ฟัง คำของตถาคตอันบัณฑิตนำมาแสดงอยู่ นี่เป็นกำลังของความเป็นโสดาบัน ดังนั้นโสดาบันอยากฟังธรรมอยากฟังคำของตถาคต ที่บัณฑิตนำมาแสดงอยู่ กำลังอย่างที่สองก็คือ เขาจะมีกำลังที่จะ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งอรรถซึ่งธรรม ในคำของตถาคตอันบัณฑิตนำมาแสดงอยู่ นี่เป็นกำลังสองอย่างของโสดาบัน ที่พระองค์ตรัสไว้ใน ทิฏฐิ อริยาคือความเห็นอันเป็นอริยะ นะ วันนี้เราจะมา มีสองสิ่งนี้กัน นะ เราจะมีความอยากที่จะฟังธรรม ของตถาคต นะ ที่อาตมาเป็น สมณะสักยะปุตยะผู้หนึ่ง ที่จะนำมาแสดง นะ และเราคงจะได้ความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอรรถซึ่งธรรม ทีนี้หน้าห้องของเราเนี่ยก็คือเสาโสดาบัน ความเป็นโสดาบันนั้นเนี่ย ต้องรู้อะไร รู้ในสิ่งที่ควรรู้ นะ รู้ในสิ่งที่ควรรู้คือการที่เราเนี่ย ต้องมารู้อริยสัจสี่ หรือรู้เรื่องของปฏิจจสมุปบาท ซึ่ง ก็คืออริยสัจสี่ในส่วนข้อที่2และก็ข้อที่3พระศาสดาบอกว่าโสดาบันจะเป็นผู้รู้ธรรมอันเป็นเหตุ และรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ อิทัปปัจจยตา ที่พระองค์ตรัสไว้ว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป เรารู้แล้วหลักการตรงนี้เราท่องได้ทรงจำได้ เมื่อทรงจำได้แล้วเนี่ยเราแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิหรือเปล่า แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นคือทำความเข้าใจ ในบทพยัญชนะอันนี้ สิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไร นะ เป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวเราทุกคน พระองค์บอกว่าเมื่อผัสสะมีเวทนาจะมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งผัสสะ เวทนาจะเกิดขึ้น นี่เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้น เมื่อผัสสะไม่มีเวทนาจะไม่มี เพราะการดับไปแห่งผัสสะ เวทนาจะดับไป ใครเห็นตรงนี้ใครเข้าใจตรงนี้นะ ก็เข้าใจในสิ่งที่เรียกว่าควรเข้าใจรู้ในสิ่งที่ควรรู้ นะ รู้ตรงนี้ สามารถเข้าถึงความไม่ตายได้ เข้าถึงอมตะธรรมได้ นะ สิ่งนี้สิ่งนี้มีอะไรอีกนะ เมื่อผัสสะมีเวทนามีและถ้าเราเนี่ย รับรู้เวทนาแล้วไม่ละความเพลินไม่วางปล่อยให้จิตผูกไปกับเวทนา เวทนาก็จะเป็นธรรมอันเป็นเหตุ ให้เกิดขึ้นแห่งตัณหาคือความอยาก ก็จะเป็นว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ ย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อเวทนามีตัณหาจะมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งเวทนาตัณหาจึงเกิดขึ้น นะ เป็นอย่างนี้ ถ้าเวทนาไม่มีตัณหาจะไม่มีเพราะการดับไปแห่งเวทนาตัณหาจะดับไป นะ ธรรมชาติที่เรียงร้อยกันมาเนี่ยตั้งแต่ผัสสะไปเวทนาไปตัณหา ไปอุปทานภพชาติชรามรณะ ธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดไปเรื่อยๆอย่างนี้ นะ พระศาสดาเราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท นะ ธรรมมันเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้น ธรรมชาตินี้อาศัยกันและกันในการเกิด ไม่ใช่ของใคร ธรรมชาตินี้ไม่ใช่ของใคร เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ ซึ่งพระองค์บอกว่าตถาคตจะบังเกิดขึ้นก็ตามหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นะ นี่คือปฏิจจสมุปบาท ผัสสะคือธรรมอันเป็นเหตุ และเวทนา คือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือตรงนี้ นะ ภาษาเราปัจจุบันนี้บอกเหตุกับผล นะ แต่พระองค์ ใช้คำว่าธรรมอันเป็นเหตุ และธรรมที่เกิดมาแต่เหตุล็อกเลยว่ามันเกิดมาแต่ไหนไม่ได้มันต้องเกิดมาแต่นี้ และนี้คือธรรมชาติที่ทำให้เกิดตัวนี้ นะ เพราะมันคือธรรมอันเป็นเหตุนะ เพื่อให้เกิดตัวนี้และตัวนี้เกิดมาแต่เหตุคือตัวนี้ นะ เนี่ยคือความรู้ที่เราจะรู้ แล้วเรากลับเข้าไปสังเกตตัวเอง เวลาเรามีความสุขหรือมีความทุกข์ หรือเฉยๆก็ตาม นะ ก่อนที่จะมีความสุขมีความทุกข์เกิดเนี่ยอะไรเกิดก่อน นะ บางทีเมื่อเราเข้าไปสังเกต เรามีความทุกข์ขึ้นมาอ๋อเราไปได้ยินคนเขานินทาเรา นะ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมี ได้ยินมานี่คืออะไร ผัสสะ ทางไหนทางหูนะ เสียงกระทบหูวิญญาณเข้าไปรู้เป็นองค์ประกอบของผัสสะซึ่งจะต้องมี3องค์ประกอบเสมอ เมื่อ3องค์ประกอบนี้ประกอบกันแล้วนะ ผู้นั้น มีความเพลินในผัสสะหลงผิดในผัสสะ ธรรมชาติ ที่จะตามต่อมาคือเวทนา คนนั้นจะมีความรู้สึกสุขและทุกข์ นะ หรือเฉยๆขึ้นมา และถ้าเขามีความรู้สึกไม่พอใจเพราะ ได้ยินเขานินทามาผัสสะทางหู แล้วไม่รีบละนันทิคือความเพลิน ในความไม่พอใจนั้น ความอยากจะตามมา นี่คือธรรมชาติที่จะไหลตามมา ดังนั้นเมื่อมีผัสสะ นะเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมี นะ มันจะไหลตามกันไปอย่างนี้ ธรรมชาตินี้ ไม่ใช่ของใคร นะ จะเป็นของเราก็ไม่ใช่ จะเป็นของคนอื่นก็ไม่ใช่ นะเคยมีคนถามพระศาสดาว่า ลูกตาเป็นของใครหูเป็นของใคร สัมผัสเป็นของใครพระศาสดาบอกไม่มีอันนี้ถามผิด นะ คำถามที่ถูกต้องต้องถามว่า นะผัสสะเกิดจากอะไรต่างหาก และคำตอบที่ถูกต้องคือเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะสลายตนะก็คืออายตนะภายในหกภายนอกหก กระทบกันผัสสะมีขึ้น นะ เพลินต่อไปเวทนามีขึ้นเพลินต่อไปตัณหามีขึ้น นะ ดังนั้น ใครรู้ตรงนี้จะละมิจฉาทิฏฐิ เกี่ยวกับเรื่อง สุขทุกข์หรือกรรม ว่าเกิดจากผู้อื่นบันดาล นะสิ่งอื่นบันดาล ได้อย่างเด็ดขาด นะ เพราะเขาจะรู้เหตุของสุขทุกข์ว่าเกิดมาจากอะไร ดังนั้น คนที่มีมิจฉาทิฏฐิในข้อที่หนึ่งจาก4ข้อที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ในเรื่องของสุขทุกข์หรือกรรม4แบบ นะ ที่คิดว่าสุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล หรือตนเองบันดาล หรือทั้งตนเองและผู้อื่นหรือเกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุนี้ เขาจะละตรงนี้ได้ นะ เพราะเขาจะรู้ว่าสุขทุกข์เกิดจาก ผัสสะหรือสัมผัส นะ ซึ่งไม่มีของใคร ไม่ใช่เทวดามารพรหม หรือใครๆในโลก หรือเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูเขาศักดิ์สิทธิ์รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์ซึ่งพระตถาคต บอกว่าไม่ใช่ พระศาสดาเราบอกไม่ใช่ นะ ไม่ได้มีใครมีอำนาจบันดาลอะไร เทวดาก็บันดาลไม่ได้ เทวดาก็ไม่พ้นจากความแก่เจ็บตาย ถ้าเทวดาบันดาลได้บันดาลให้ตนเองไม่ตายได้ไหมไม่ได้ บันดาลให้ตนเองไม่แก่ไม่ไปนรกได้ไหมบันดาลไม่ได้ เทวดาตายแล้วก็ไปอบายทุกขติวินิบาตนรกเหมือนกัน เหลือเพียงเศษดินปลายเล็บที่กลับมาเป็นเทวดาอีก นะ มนุษย์ก็เฉกเช่นเดียวกัน นะ มนุษย์ที่ตายแล้วเกือบทั้งหมด ไปสู่อบายทุกขติวินิบาตนรก ที่เหลือเพียงเศษดินปลายเล็บ กลับมาสู่ความเป็นมนุษย์อีก นะหรือไปเป็นเทวดา นี่คือภูมิปัญญาของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ทรงรู้ทรงเห็น เข้าไปเห็นความจริงไม่ได้จำใครเข้ามาพูดนะ ไม่ได้ฟังตามๆกันมาพระองค์บอกพระองค์มีจุตูปปาตญาณ ญาณในการกำหนดรู้การเกิดการตายของสัตว์ว่าสัตว์ทำกรรมอย่างไรมาจะไปเกิดอะไร ดังนั้นถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า มีการตรัสรู้จริง นะเป็นสัพพัญญูจริงอย่างที่พวกเราทั้งหลายศรัทธา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าคิด ว่า ถ้าเราไม่ถึงโสดาบัน นะ ก็ อันตรายกำลังจะเกิดขึ้นแก่เรา นะ ดังนั้นพยายาม ที่ทำตนเองให้เป็นโสดาบันให้ได้ ดังนั้นถ้าโยมรู้ตรงนี้เข้าใจตรงนี้แค่นี้ นะ โยมเริ่มแตะโสดาบัน เหมือนอาตมาบอกว่า1 บวก 1รวมแล้วเป็น2โยมเข้าใจวันนี้จบวันนี้เข้าใจแล้ว1 บวก 1เป็น2โยมรู้สัจจะตรงนี้ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี ถ้าสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จะเกิดถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มีถ้าสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จะดับ แค่นี้พอแล้ว นะ โยมเป็นโสดาบันได้แล้ว นะ รู้ในสิ่งที่ควรรู้ เรื่องที่ไม่ควรรู้ไม่เกี่ยวกับการพ้นแก่เจ็บตาย ก็วางไว้ก่อน นะ เพราะนั้น วันนี้ให้ ธรรมะที่เป็น อริยะ นะสั้นๆนะเพื่อเรานำไปใช้ได้ นะ และถ้าใครยัง ไปไม่ถึง ตรงนี้ พระเจ้าก็มี ต่ำกว่านั้นอีกนิดนึงคือให้กระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตรให้แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ตรงนี้ถ้าใครมี พระศาสดายืนยันได้ว่าถึงจะขาดสติเวลาตายก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดา และในภพเทวดานั้นเธอจะบรรลุธรรม นะ เรามีวิธีง่ายๆมากมายเลยที่เราเข้าไปสืบค้นเจอในพุทธวจนะนะ เพราะนั้นก็อยากจะฝาก ธรรมะให้กับพวกเรา ในส่วนที่เป็น สุดยอดคือ ก้าวล่วงจากปุถุชนขึ้นเป็น อริยบุคคลกันนะ อริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาท รู้ตรงนี้ หลุดพ้นได้แล้วนำไปสำรวจตัวเองนะ ทิฏฐิความเห็นผิด เกี่ยวกับเรื่องสุขทุกข์หรือกรรมแบบต่างๆจะหมดไป นะว่าสุขทุกข์และกรรมไม่ได้มีผู้ใดบันดาล เมื่อเข้าใจอย่างนี้เดรัจฉานวิชาจะหมดไป มิจฉาอาชีวะต่างๆจะหมดไปทิฏฐิที่ผิดจะหมดไป เราจะก้าวเข้าสู่ความเป็นอริยะกัน และ เมื่อเรา จะสิ้นชีวิตเราจะรู้สึกว่าเรามีหลักจิตหลักใจ เรามีความมั่นใจว่าคติของเราเนี่ย ไปดีแน่นอน นะ นั้น ขอกล่าวทำเพียงสั้นๆและจะพาพวกเรา นั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้า เพราะการรู้ลมหายใจแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ พระองค์ก็บอกว่า นะชื่อว่ากระทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า นะ ก็อยากให้พวกเรา เจริญอานาปานสติกัน สักพักหนึ่ง นะ ทำความรู้อยู่กับลมหายใจของเรา หายใจเข้ายาวก็ให้รู้ออกยาวก็ให้รู้ ถ้าจิตเคลื่อนออกจากลมหายใจ ให้พยายามละความเพลิน พยายามละความเพลินในอารมณ์อย่าให้จิตผูกติด กับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน
ถ้าเช่นนั้นนะคะ สุดท้ายนี้สิปิงอยากจะขอความเมตตาท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้โปรดเมตตาให้โอวาทกับพวก่เรานะคะที่รับชมมาถึง2ชั่วโมงเนี่ยค่ะ
ใช ค่ะ ค่ะ
ว่าในสิ่งที่เราได้รับไปแล้วนั้นเนี่ยพระอาจารย์อยากจะให้โอวาทสุดท้ายสักเล็กน้อยอย่างไรดีคะ
ค่ะ
ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนนะที่ วันนี้เราได้ มาร่วมกันนะแสดงความรักศรัทธาใน พระศาสดาของเรานะรักศรัทธาตถาคต นะและด้วยการที่เราเข้ามา เสพคบธรรมะของพระองค์นะ ก็ด้วยเหตุปัจจัยตรงนี้ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราทั้งหลายเนี่ย มีความเจริญในธรรมของตถาคต มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต และที่สุดก็ให้ได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ